สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้ชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะเราจะดูพลังงานคุณห้าใบนะคะ พลังงานนี้นะคะก็คือก่อนที่คุณจะเจอคลิปนี้เจ็ดวันหลังจากเจอคลิปนี้ไปแล้วเจ็ดวันไม่จำกัดระยะเวลา การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆชาวธาตุดินนะ พลังงานคุณห้าใบ แล้วก็พลังงานคนของคุณห้าใบนะคะ แล้วก็ราศีอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะในช่วงนี้ ช่องเราจะเน้นเรื่องความรักอารมณ์ความรู้สึกหรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะรูปแบบหรือรูปโฉมใหม่ของช่องนะคะ เอาละค่ะ มาดูซิชาวธาตุดิน คุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรบ้าง The Fool Ace of Wands Nine of Cups The Death Tower ชาวธาตุดินหมอมองเห็นถึงสถานการณ์นะคะ เดือนกันยายนนี้ที่มี Lunar Eclipse นะคะ พระจันทร์สีเลือดนะหรือ เอ่อตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นมาหรือก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้ไปนะคะ มีผลกระทบความเปลี่ยนแปลง คือสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะ ที่เข้ามาในจิตใจหรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณเคยรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกที่พังทลายในอดีตตั้งแต่คุณเกิดหรือจำความได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวในวัยเด็กพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่กระทั่งคนรักสามีภรรยา สิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ เน้นอารมณ์ความรักความรู้สึกหรือความโรแมนติก ตอนนี้นะคะปกติ Lunar Eclipse เนี่ย ในสถานการณ์นี้ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ไม่ว่าช่วงไหนอะไรก็แล้วแต่หรือเลยจากนี้ไปนะคะ คุณกำลังอยู่ในพลังงานของการที่ ดึงสิ่งเก่านึกสิ่งเก่าเรื่องราวเก่าๆที่เคยเจ็บปวด ขึ้นมานะคะ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีฟหรือลึกในด้านอารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณที่เจ็บปวด เราลุกเอาขึ้นมานะคะ เพื่อเพื่ออะไรคะผลึกนั้นน่ะมันเปิดหรือมันปริแตกออกมา เราได้เรียนรู้ว่าเออมันเจ็บปวดมันพังทลาย และเราเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน ยอมรับว่าเออมันเกิดขึ้นสิ่งนี้ แต่ตอนนี้เรา จะดูตัวเองว่าเราโกรธไหมเรายังเกลียดไหมเรายังโมโหไหมเรายังไม่พอใจหรือเปล่านะคะเอ๊ะทำไมมันสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว แต่ทำไมพอเรานึก มันมีอารมณ์ของความเข้มข้นนะคะบางคนขึ้นอยู่กับอายุหรือช่วงประสบการณ์หรือวัยของคุณไม่ว่าคุณอายุน้อยหรืออายุเยอะมันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าคุณอายุเยอะแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ฉันทำงานกับอารมณ์ความรู้สึกเช่นฉันจะปล่อยมันไปนะปล่อยสิ่งต่างๆคือเราจะไม่โกรธไม่โมโหและยอมรับในสิ่งที่มันเป็นว่าเออมันเป็นอย่างนี้แหละมันเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นแล้วตอนนี้มันไม่ได้เป็นแล้วเราก็จะกลับมารู้ตัวว่า ชีวิตเราอ่ะจะก้าวหน้าและเดินต่อไปเราก็จะเป็นอิสระคืออารมณ์เราเป็นอิสระและถึงแม้เราจะไปเห็นสิ่งต่างๆที่มันเป็นตัวปลุกเร้าหรือกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของเราใช่ไหมคะว่า เฮ้ยเราไปดูหนังเรื่องนี้ที่มันคล้ายๆกับชีวิตเรานะคะในวัยเด็กในครอบครัวความรักการดูแลเอาใจใส่หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์สามีของเราหรือภรรยาของเราที่นอกใจหรือมีใครบางคนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องที่มามีปฏิกิริยาความสัมพันธ์นะตรงนี้เราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเออเราเข้าใจแล้วเราจะปล่อยมันไปนะคะเราเข้าใจชีวิตเราจะดำเนินต่อไปได้สิ่งนี้มันก็จะจบใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอายุน้อยบางคนนะคะคำว่าอายุน้อยหรืออายุเยอะอาจจะไม่ได้เกี่ยวอายุช่วงวัยคือด้านพลังงานอารมณ์ความรู้สึกที่เราเติบโตนะคะเช่นถ้าเราอายุหกสิบบางทีเรายังมีอารมณ์สิ่งนี้อยู่คืออารมณ์ความรักความรู้สึกเรายังเป็นวัยรุ่นหรือเรายังเป็นเด็กเราไม่เข้าใจเราปล่อยวางไม่ได้เราก็เก็บมาทุกข์เจ็บปวดเสียใจแล้วก็พังทลายโกรธโมโหเกลียดอาฆาตเครียดแค้นหรืออะไรบางอย่างที่มันดีฟลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเรานะคะเข้าใจตรงกันนะสถานการณ์ของพวกคุณแต่ถามว่ามันจะจบไหมล่ะมันต้องจบเพราะ Tower มันขึ้นคือให้เรายอมรับว่า nobody perfect หรือไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบแม้แต่เราส่องกระจกหรือมองตัวเราเองด้วยวัยที่เราผ่านไปเรามีริ้วรอยนะความเหี่ยวย่นมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามประสบการณ์หรือการเวลาที่ผ่านไปหรือผมเราหงอกแค่เราอะยอมรับนะยอมรับในความเป็นจริงใจเราก็จะไม่แตกสลายใจเราก็จะรู้ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกว่าฉันไม่พึงพอใจตัวเองเมื่อส่องกระจกด้วยวัยที่ผ่านไปเราก็จะเข้าใจว่า มันเป็นมันเป็นเช่นนั้นเองเราก็จะเป็นอิสระทางทางอารมณ์ความรู้สึกของเราแต่ถ้าเรารู้สึกไม่พึงพอใจเราก็จะ ขวนขวายกวีกวาดทำให้เราต้องสวยต้องหล่อหรือแม้แต่กระทั่งบางสิ่งบางอย่างเราอยากจะควบคุมสถานการณ์หรือเราอยากจะย้อนกลับไปเพื่อแก้ไขบางอย่างนะคะเราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ถ้าเราเข้าใจหรือเรายอมรับว่าแน่นอนมันความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้บางครั้งวันนี้เรารักพรุ่งนี้เราแม่งเกลียดบางวันเราไม่รัก คนคนนั้นหรือคนอื่นที่เรารู้จักเนี่ยมันก็เป็นสิ่งนั้นเหมือนกับเราคือเราเข้าใจนะคะ The Fool คือการปล่อยวางหรือการปล่อยจิตวิญญาณที่เราเคยเจ็บปวดเสียใจออกเหมือนคนที่กำลังเดินธุดงค์หรือไปหาอะไรสิ่งใหม่นะสิ่งใหม่ไปข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าเอ้ยเราจะเจออะไรแต่ถามว่าคุณจะยอมไปอารมณ์ความรู้สึกก็คือยอมรับกับปัจจุบันว่าเออเราจะไปข้างหน้าเราจะอยู่กับวันนี้ตอนนี้เราไม่โกรธแล้วสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นที่เราเสพทุกวันที่เราเห็นนะคะไม่ว่ารูปแบบไหนที่มันเจ็บปวดจี๊ดในใจเราหรือคุณไปฟังช่องไหนไปฟังข่าวไปดูภาพยนตร์ซีรีส์อะไรที่มันสะท้อนและเจ็บปวดเสียใจทำให้เรารู้สึกพังทลายน้ำตาออกโกรธโมโหเกลียดหรืออะไรสิ่งนี้นะถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่เจ็บปวดเสียใจเราก็จะรู้เท่าทันว่าเออว่ะสิ่งนี้แหละมันเป็นผลึกที่เป็นหมึกสีดำและมันก็พุ่งขึ้นมาและเราก็ปล่อยให้ผลึกหมึกเนี้ยมันกลับลงไปและเราก็ชะล้างอารมณ์ความรู้สึกทำให้เราอะไม่เจ็บปวดเสียใจอีกเราแค่ยอมรับมันอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงพลังงานด้านนี้ของคุณนะคะชาวธาตุดินนะ ตอนนี้นะหมอเห็นถึงชาวธาตุดินนะคะเป็นพลังงานของความรู้สึกหรืออารมณ์รักโรแมนติกหรือบางคนก็ชอบดูซีรีส์เกี่ยวกับแนวรักนะคะที่มันสะท้อนถึงตัวตนหรือพลังงานของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวในวัยเด็กความสัมพันธ์สามีภรรยาหรือเพื่อนที่เคยทรยศหักหลังเวลาเราไปดูแล้วเราก็รู้สึกอินเราก็ชอบดูหรือชอบเสพมันแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะบางครั้งคุณอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำอะไรหรือยังไม่ได้ action ทำอะไรมันเป็นสถานการณ์ของการต้องควบคุม control อารมณ์นะคะคือมันเหมือนช่วงนี้คุณอารมณ์อาจจะยังไม่มั่นคงคือมันปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาเราไม่ได้มั่นคงหรือเราไม่ได้นิ่งเหมือนเหมือนกับธาตุดินของเรานะพฤษภกันและมังกรเราเห็นถึงสิ่งนี้นะจ๊ะเพราะว่าพลังงานหลักของคุณตอนนี้คุณเป็นราศีพิจิกลัคนาพิจิกคือเอ่อไพ่ The Death นะคะคือสิ่งเก่าที่ย้อนกลับมาแล้วมันต้องจบออกไปเพื่อให้เราเริ่มต้นใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์แต่สิ่งนี้จะก่อเกิดได้ไหมก็คือขึ้นอยู่กับวัยของคุณนะคะเหมือนที่หมอบอกไปในตอนต้นที่อธิบายหวังว่าจะเข้าใจทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนของคุณห้าใบซิว่าของเขาในไปอยู่ในสถานการณ์อะไรอย่างไรนะคะ ชาวชาวธาตุดินคุณน่าจะมีพลังงานของเอ่อ lunar eclipse ที่เยอะค่อนข้างนะคะค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณสูงนะ หรือบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีพิจิกก็ทำให้ นะมีพลังงานที่เข้มข้นหรือผ่านวัยสี่สิบอัพไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งยิ่งมีพลังงานที่เข้มข้นเพราะเรามีประสบการณ์ในด้านดำเนินชีวิตมา ตกผลึกเขาเรียกว่ากำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทางด้านจิตวิญญาณอารมณ์ความรักความรู้สึกถ้าใครสี่สิบห้าไปแล้วอาจจะเป็นสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะทีนี้เรามาดูคนของคุณพลังงานเขานะได้ไพ่ เอ่อ ราศีตุลนะคะ คนของคุณได้ไพ่ Justice นะคะ Queen of Cup แล้วก็ King of Wands ไพ่ The Star นะแล้วก็ Four of Wands หมอมองเห็นถึงพลังงานคนของคุณนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ นะคนคนนี้นะ ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ถูกต้อง นะคะสมดุลพลังงานแล้วก็ยึดถือตามกฎ ระเบียบของสังคมที่วางไว้นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็แคร์สายตาของผู้คนในสังคม เขาจะไม่ทำสิ่งผิดนะคะ แล้วก็เขาจะบอกตัวเองว่า นะทำสิ่งที่ถูกนะมีไฟมี passion ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคนของคุณที่ไปเกี่ยวข้องนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะพลังงานเบาสบายแล้วอาจจะโสดหรือครองความโสดมาอย่างยาวนานสิ่งที่มีอิทธิพลต่อใจของเขาเนี่ยนะคนคนนี้น่าจะอยากโสด แต่ถามว่าโสดแบบดาวค้างฟ้าอย่างเงี้ยนะคะคือมีคนมาสนใจเขาหรือเขากำลังฮีลใจเยียวยาใจนะคะ อิทธิพลของเขาเนี่ยนะการมีครอบครัวเนี่ยทำให้เขาอะรู้สึกนะคะอาจจะไม่สามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ตามที่เขาต้องการ เช่นสมมุติว่า เขาโสดนะคะเขาอยากมีแฟนแต่แฟนอยู่ไกลนะคุณอาจจะอยู่ไกลกับเขาและก็ไม่เข้าใจกันความคาดหวังหรือความหวังที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยน่าจะน่าจะเป็นไปได้ยากเช่นอิทธิพลนี้ก็คือเขาต้องดูแลรับผิดชอบครอบครัวของเขาหรือตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาไม่ได้เสิร์ฟนะไม่ได้เสิร์ฟเรื่องความรักความสัมพันธ์เช่นแฟนเราเป็นทหารแฟนเราอยู่ต่างประเทศแฟนเราอยู่ไกลเรานะแฟนเราเป็นดารานักร้องหรือแฟนเราทำงานอาชีพที่ไม่สามารถเปิดเผยอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงลักษณะนี้นะคะพลังงานของคนของคุณนะอาจจะมีเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุม ลัคนากุมหรือความคาดหวังว่าอยากจะเจอคุณและปรับความเข้าใจนะคะการรอคอยที่นานมากแล้ว ถ้าการรอคอยที่จะเจอหน้าเนี่ยก็คือคุณและคนคนนี้จะต้องเคยเกี่ยวข้องกันในลักษณะของ การช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องงานทางด้านการพูดคุยอารมณ์ความรู้สึกหรือ การแบ่ง แบ่งปันอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงทางด้านอารมณ์แสดงว่าคนคนนี้ก็ยังคิดถึงนะคะการที่จะกลับมาพูดคุยหรืออยู่ในชีวิตของกันนะมีความรู้สึกว่ามีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ความรู้สึกอยู่เขายังคาดหวังการรอคอยแสดงว่าคนนี้อยากจะกลับมาพูดคุยหรือเจอกับคุณนะคะหรือไม่อยากให้คุณจัสหรือตัดสินว่าทำไมเขาไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นอะไรสิ่งเนี้ยตามที่เราต้องการ นะนึกออกมานึกออกไหมคะเขาอาจจะยังทำอะไรไม่ได้นะคะแต่ความคาดหวัง กลับมาแบบพูดคุยกลับมาแบบรู้สึกสบายๆไหมแบบว่าเออเราเรายังมีกันและกันในชีวิตนะคะเรารู้สึกว่าเออเราคุยกับคนนี้และเราสบายใจอันนี้เป็นพลังงานของเขาที่ส่งมาถึงคุณนะคะแต่ทีนี้ตัวคุณอาจจะคิดในลักษณะว่า ถ้าเราเริ่มต้นกับคนนี้ไม่ได้และขยับความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์มั่นคงไม่ได้แต่งงานไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้ฉันไม่เอาฉันอยากจบบางคนอาจคิดสิ่งนี้เพราะ The Death มันอยู่ในพลังงานของคุณแต่ทีนี้ถ้าถามว่าการเริ่มต้นใหม่ก็คือการกลับมาเพื่อนการกลับมาเป็นเพื่อนการกลับมาร่วมงานการกลับมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ถูกต้องนะอะไรก็ได้เช่นคนของคุณถ้าอยู่ในช่วงวัยที่อยากจะแต่งงานคนคนนี้ก็อาจจะคิดว่าอยากจะมีความหวังสักครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาพูดคุยกับคุณอะไรอะไรบางอย่างในใจอะในความรู้สึกที่เขาอะต้องการคุณต้องการคุณจริงๆอยากจะพูดหรือบอกหรือ action แต่ทีนี้เวลาอาจจะยังไม่ได้นำพาสิ่งนี้มามาสู่ชีวิตของเขาก็ขึ้นอยู่กับภาระหน้าที่ของเขาความรับผิดชอบนะอยากจะทำให้มันถูกต้องเช่นอยากจะเป็นแฟนหรืออยากจะคิดถึงการแต่งงานหรืออยากจะกลับมาพูดคุยให้มันมีโอกาสได้ยังอยู่ในชีวิตหรือการปรับความเข้าใจพลังงานการรอคอยที่ที่นานมากคนนี้รอคอยคุณนานมากชาวธาตุดินนะคะ แต่ในการรอคอยเนี้ย นะเขาก็พยายามมันเหมือนว่ายังมีความมั่นคงว่าคุณยังเป็นความหวังหรือโอกาสที่เขาเนี่ยนะคะ เอ่อยังไม่ได้ไปรู้สึกกับใครแหละนะยังอาจจะอยู่เป็นครองตัวโสดหรือครองตัวเป็นม่ายเหมือนเดิมแต่ก็ยังคาดหวังที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่กลับมารู้สึกว่าเออมันเป็นทีมเดียวกันเธออยากจะคุยกับฉันหรือเปล่าชาวธาตุดินฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้ฉันฉันกับเธอมาคุยกันไหมแต่อนาคตเนี่ยมันอาจจะมันเป็นความหวังลิบหลี่หรืออาจจะคิดในใจว่าเราได้กลับมาเจอกันสักครั้งดีไหมแต่อาจจะยังไม่ได้คาดหวังว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันเป็นสิ่งไหนที่ถ้าเขากับคุณได้กลับมาเจอกันคือมันเป็นความหวังที่สร้างไว้ในใจนะคะหรือการอธิษฐานว่าเออฉันอยากเจอเธออีกครั้งหนึ่งอ่ะฉันรู้สึกไม่สบายใจเหมือนเธอจะตัดสินอะไรฉันไปหรือฉันอาจจะตัดสินอะไรเธอไปโดยที่เธอไม่ได้พูดไม่ได้บอกฉันฉันไม่ได้บอกเธอก็ตัดสินฉันแล้วหรือฉันตัดสินเธอไปแล้วอะไรสิ่งเนี้ยเขาไม่อยากให้มันเป็นสิ่งนั้นคือการติดต่อสื่อสารกันนะมันค่อนข้างน้อยนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะแต่เป็นความหวังที่อยากจะกลับมานะอยากจะกลับมาเจอกันนะอะไรสิ่งเนี้ยก็ไม่ได้อยากจะครองตัวโสดหรอกหรือก็ไม่ได้อยากให้คุณโสดหรือไม่ได้อยากให้คุณเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายทีนี้พลังงานที่สะท้อนมากที่สุดก็คือเดสกับเอ่อ The Star เนี่ยคนที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตความรักการแต่งงานมาแล้วและครองตัวเป็นม่ายมากกว่าพลังงานที่มีอิทธิพลที่สูงวันนี้ของชาวธาตุดินนะคะก็คือ อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่อยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาใจและฮิวใจ แล้วก็มันมีกระบวนการหลายอย่าง เช่นการทำงานเงิน สภาวะแวดล้อมในความรับผิดชอบของทั้งสองฝ่ายอะไรสิ่งนี้นะคะ มันอาจจะยังคิดไม่เหมือนกันนะ ก็คือมันก็นะ ถ้าแนวโน้มในอนาคตหรืออะไรเนี่ย หมอแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเป็นแบบส่วนตัวนะคะ ถ้าพลังงานตรงแล้วคุณก็อยากจะรู้ว่าเออคนของคุณกับคุณจะได้กลับมาคบกันไหม มีโอกาสไหมหรืออะไรสิ่งนั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรนะคะ และหมอจะให้คำตอบเป็นรายบุคคล เอาละค่ะเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ ของชาวธาตุดินพิจิก แล้วก็ราศีกุมหรือราศีตุลนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือชาวราศีธนูก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ ก่อนหน้านี้ เจ็ด วัน หลังจากนี้ไป เจ็ด วันนะคะ ไม่กำหนดระยะเวลามาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน สมาชิกช่องสิทธิพิเศษ หกสิบห้า บาท หรือ สองร้อย บาทนะคะ ก็คือได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร หรือนะอ่านไพ่ตรงจริตเดือนละ เก้าร้อย บาท ก็คือจะได้ดูคลิปวิดีโอในช่องก่อนใครนะคะเก้าร้อย บาทเนี่ยก็คือจะได้เรียนไพ่ทาโร่เป็นเกร็ดวิชาเคล็ดลับของหมอแจนเอง มีประมาณเกือบ ยี่สิบ คลิปวิดีโอ สมัครสมาชิกช่องเลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละ เก้าร้อย คุณก็ฟังได้เลยนะคะไม่มีไม่มีอธิบายเหมือนในหนังสือ ไม่ได้มีขายตามไหนต่อไหนนะคะ คือมันเป็นเกร็ดเคล็ดลับวิชาที่หมอนะศึกษาไพ่ทาโร่มานะคะ แล้วก็บอกว่าข้อห้ามอะไรบ้าง คุณควรทายดวงสไตล์ไหน การดูวันเดือนปีเกิดหรืออะไรเงี้ย มันจะมีบอกหมดนะคะ ในเกร็ดวิชาเคล็ดลับของหมอแจน มันเป็นเทคนิคในการอ่านไพ่ความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้มีหนังสือไหนที่อ้างอิงหรือเรียนมานะคะ อันนี้คือเป็นเกร็ดวิชาเคล็ดลับของหมอแจนที่ประสบการณ์ของตัวเองถ้าใครสนใจก็สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็เลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริตเดือนละ เก้าร้อย บาทนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวก็ไว้เจอกันนะคะ โอนยอดเสร็จแล้วก็แอดไลน์มานะนะคะ หมอแจนยินดีให้คำปรึกษา เป็นกำลังใจให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้หมอไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ